จะมาสุ่ม unit นะครับ ด้วยตังค์20,000นะครับ ในอัปเดตฮาโลวีนนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรกันนะครับ โอเค เราไปดูกันเลย เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนจะเริ่มนะครับ boost ไปเลยนะครับ
Wow.
ตัวที่หนึ่ง อือหือโอ้ legendary มาเลยโอเคนะครับ ตัวที่สอง
Nope.
epic ล้วนเลย จะ common ตัวที่สามlegendary โอเค <coughs> ตัวที่สี่สวย ตัวที่ห้าโอ้ย legendary โอเค ตัวที่หกโอ้โห ไม่ได้ ตัวที่เจ็ดอุ้ยสองตัวเลย โอเค สวย ตัวที่แปดสุ่มครั้งที่แปดเก้าแล้ว โอเค ว้าว
Nope.
10อือหือไม่ได้
Nope.
11
Nope.
ได้ยากอยู่นะเนี่ย12ว้าว ได้ไหม13อื้อหือเกลือจัดสี่
Nope.
ไม่ได้ 15
Nope.
16โอ้
Nope.
เกิดจริงๆ17โอ้ ได้แล้ว17 18เออ19 legendary โอเค20อู้ไม่ได้
Nope. Oh no!
21 โอเค22ไม่ได้ 23อีกสามครั้งสุดท้ายมั้งปุ๊บ โอ้ครั้งสุดท้ายแล้วปุ๊บ อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วเห็นนะครับ เรามาเดี๋ยวมาขายก่อน โอเคนะครับ เรามาสุ่มกันต่อ ปึ๊บ ไม่ได้ ขอ พอแล้ว โอ้ย ได้ไงวะ โอ้ ว้าว นี่ส่งตัว โอเคครับ Glitch Cameraman นะครับ ได้มาแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆหนึ่งคลิปนะครับ ที่ผมไม่มีอะไรจะทำนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผม